สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ พี่น้องกินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่าน วันนี้เรามี กับข้าวไม่เยอะเท่าไหร่นะ มี3อย่าง4อย่าง กินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ วันนี้เราก็มีผักลวกค่ะ ผักลวกโอ้ด้านนี้มันส่องเห็นไอ้นี่ไหม มันย้อนแสง เรามีไข่เจียวนะคะ พี่น้อง ไข่เจียว เจียวกรอบๆเลย ใส่มะเขือเทศด้วย ใส่หอมหัวแดงด้วย ป่นปลาทูครับพี่น้อง ป่นรวมมิตร แล้วก็มีทอดหมู ทอดหมูสามชั้นกับ หมูยอนะคะ ทอดหมูสามชั้นกับหมูยอค่ะ ผักครับพี่น้อง ผักเยอะแยะ มีมะเขือ มีแตงโม มีกระหล่ำ แล้วก็มีผักบุ้ง แล้วก็มีผักโขม ก็มีเขาเรียกผักอะไร ผักก้านจองหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย ผักก้านจองหรือเปล่าเนาะ แล้วก็มีแกงขี้เหล็กค่ะ แกงขี้เหล็กใส่ กากหมู อร่อยอร่อยนะคะเนี่ย อันนี้ซื้อเขาแกงขี้เหล็ก ผักค่ะผัก กินผักมีประโยชน์ บำรุงสายตา ก็มาหมูยอ หมูสามชั้นทอดค่ะ ก็มาพริกป่นค่ะ ป่นปลา ป่นปลาทู ป่นรวมมิตร พริกสดกับพริกแห้ง มาไข่เจียวอาหารประจำบ้านประจำเมนู ของแซ่บ กินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่าน มีแต่ของอร่อยอร่อยมากินข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ